ครับแล้วก็ลุงหว่างก็ ก่ออิฐอยู่นะครับ อันนี้ก็ตี 1 แล้วนะครับ FC ตี 1 10 กว่านาทีนะครับ FC ลุงหว่างก็ก่ออิฐไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ก่ออิฐนะครับ FC ปูนเหลือนะครับ FC ก็ต้องเอา ก็ ครับ ฝนก็จะตกแล้วนะครับ FC ฝนก็จะตกแล้ว ก่อติดอยู่นะครับ FC ติดก็ติด ปวดเอวครับ FC ครับ อันนี้ก็คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ FC นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องลุงหว่างกกอกกันด้วยนะครับ ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ผลิตภัณฑ์มนโอมโฮมซับนะครับ นะครับ แล้วก็เป็นสินค้าผลิตภัณฑ์นะครับ ของมนโอมโฮมซับนะครับ FC นะครับ ก็ช่วยสั่งช่วยซื้อในนามลุงหว่างน้องตองจำปาดงกันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟนะครับ หรือว่าจะเป็นสบู่นะครับ FC นะครับ ช่วยสั่งช่วยซื้อกันด้วยนะครับ ในนามลุงหว่างน้องตองจำปาดงนะครับ FC มันจะมีสบู่นะครับ FC สบู่ก็ 1 ก้อนก็ราคา 69 บาทนะครับ 5 ก้อนก็ราคา 335 บาทนะครับ 10 ก้อนนะครับ ก็ราคา 660 นะครับ 20 ก้อนนะครับ ราคา 1,280 นะครับ 50 ก้อนนะครับ ราคา 3,100 บาทนะครับ 100 ก้อนก็ 6,000 บาทนะครับ FC นะครับ ก็ช่วยสั่งช่วยซื้อกันด้วยนะครับ ในนามลุงหว่างน้องตองจำปาดงนะครับ FC นะครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์สินค้ามนโอมโฮมซับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อคอยืดนะครับ เสื้อคอกลมเนาะ เสื้อคอกลมนะครับ FC นะ <coughs> แล้วก็เสื้อคอกลมองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ ครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ